ทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือรบของกองทัพเรือไทยที่มีชื่อว่า HTMS Sukhothai FS 442 เรือหลวงสุโขทัย ซึ่งเป็นเรือคอร์เวตชั้นรัตนโกสินทร์ ราตนาโกสินทร์คลาส ที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทะเลของไทย ก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมเมื่อเดือนธันวาคมพ.ศ. ศาลา 2565 บทความนี้จะพาไปรู้ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของเรือ รายละเอียดทางเทคนิคพร้อมทั้งเหตุการณ์อันน่าเศร้า พร้อมมองไปยังบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นี้ ประวัติศาสตร์และที่มา เรือหลวงสุโขทัยเป็นหนึ่งในเรือคอร์เวตของกองทัพเรือไทย ซึ่งได้รับชื่อว่า สุโขทัย เพื่อรำลึกถึงอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งถือว่าเป็นอาณาจักรแรกๆของไทยโดยเรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และเข้าประจำการเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนพ.ศ. ศาลา 2530 ค.ศ. ศาลา 1987 โดยใช้หมายเลขเรือ 442 ในภายหลัง บทบาทของเรือคือเรือรบขนาดกลาง คอร์เวต ที่มีความคล่องตัวสูงสามารถปฏิบัติหน้าที่ทั้งยิงขีปนาวุธจากเรือสู่เรือ และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศทะเลอ่าวไทยและการป้องกันน่านน้ำไทยในยุคหลังสงครามเย็น คุณลักษณะทางเทคนิค เรือหลวงสุโขทัยมีสัดส่วนความยาว ประมาณ 76.8 เมตร กว้าง 9.6 เมตร มีน้ำหนักขับเคลื่อนเต็มที่ประมาณ 960 ตัน ด้านอาวุธประกอบด้วย ปืนหลัก OTO เมลาร่า 76 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนเล็กขนาด 40 มิลลิเมตร เรดาร์ตลอดจนปืนอัตโนมัติ 20 มิลลิเมตร เรนเมดออล ขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบฮาพูนลำกล้อง 4 ลูก และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบแอสปายชุดดำรงการยิงได้บนแพลตฟอร์มนี้ ด้วยคุณลักษณะดังกล่าวเรือจึงถูกออกแบบให้มีบทบาทการป้องกันน่านน้ำไทยและการเข้าร่วมแบบ multinational ร่วมกับพันธมิตรเช่นการฝึก CARAT 1995 เป็นต้น บทบาทการปฏิบัติการ ตลอดช่วงเวลาที่ปรากฏอยู่ในกองทัพเรือไทย เรือหลวงสุโขทัยมีบทบาทในการฝึกร่วมกับชาติพันธมิตร ดำเนินการเสริมสร้างความพร้อมทางทหาร และเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบในทะเลของไทย เช่นการฝึก AUSTHAI 94 และ CARAT 95 ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่กองทัพเรือไทยใช้ขีปนาวุธแอสปายในการฝึกยิงจริง บทบาทเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพของเรือในยุคนั้น และสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพเรือไทยในระดับภูมิภาค เหตุการณ์ล่มของเรือหลวงสุโขทัย วันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. ศาลา 2565 ขณะที่เรือหลวงสุโขทัยอยู่ในปฏิบัติการที่อ่าวไทย บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ประสบพายุพร้อมคลื่นสูงประมาณ 4 เมตร ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาไทยได้แจ้งเตือนล่วงหน้าแล้ว ในช่วงนั้นน้ำทะเลได้เข้าทางช่องระบายไอเสีย ทำให้เกิดไฟฟ้าขัดข้องระบบสูบน้ำทำงานไม่ได้ และเริ่มมีน้ำทะเลซึมเข้าจนเรือเริ่มเอียงและล่มลงในคืนดังกล่าว จากจำนวนผู้ประจำการประมาณ 105 คนพบว่า 76 คนได้รับการช่วยเหลือ 24 คนเสียชีวิตและอีก 5 คนยังคงหาตัวไม่พบและถือว่าสูญหาย ผลกระทบและบทเรียน เหตุการณ์การสูญเสียเรือรบและลูกเรือต่างสร้างความเสียใจอย่างยิ่งต่อน้ำใจของชาวไทยและกองทัพเรือไทย เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญในหลายด้าน 1. ความเสี่ยงจากธรรมชาติ แม้จะเป็นเรือรบที่มีประสิทธิภาพ แต่พายุและคลื่นลมรุนแรงก็สามารถทำให้ระบบควบคุมเรือเสียหายได้อย่างรวดเร็ว 2. ความพร้อมด้านซ่อมบำรุงและป้องกันน้ำเข้า น้ำทะเลที่เข้าทางช่องระบายแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนด้านการออกแบบหรือการตรวจสอบสภาพเรือก่อนปฏิบัติการ 3. ความร่วมมือระหว่างประเทศ ในภายหลังได้มีการร่วมมือกับ United States Navy ผ่านภารกิจกู้ภัยและสำรวจเพื่อช่วยดึงข้อมูลชิ้นส่วนอาวุธและหาผู้สูญหาย 4. การเตือนภัยและการตอบสนองทันที ถึงแม้จะมีการแจ้งเตือนสภาพอากาศล่วงหน้า แต่การตัดสินใจเดินเรือในช่วงคลื่นลมแรงก็เป็นจุดที่ควรทบทวน สรุป เรือหลวงสุโขทัยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของความสามารถทางเรือของไทย ทั้งในด้านอาวุธและการปฏิบัติการ แต่เหตุการณ์ล่มในพ.ศ.ศาลา 2565 เป็นการเตือนว่าแม้แต่เรือรบก็ยังอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติและต้องเตรียมพร้อมอย่างรัดกุม ในอนาคตการสร้างมาตรฐานด้านความปลอดภัย การตรวจสอบสภาพเรือและการร่วมมือระหว่างประเทศจะมีความสำคัญยิ่งขึ้น เพื่อให้การปฏิบัติการทางทะเลของไทยมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หวังว่าบทความนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวของเรือหลวงสุโขทัยได้อย่างลึกซึ้ง และหากท่านสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัย ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ